หลังจากที่เริ่มต้นใหม่มาแล้ว สาม ครั้งด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ ขอต้อนรับคุณยุ้ย รจนาค่ะ
หน้าแบบเออหน้า
เฉียวมาก
เออแบบ
หน้าเฉียวมาก
เมื่อกี้เรามองแล้วเอ้ย
เออ
มี
ไม่ไม่รู้
อะไรวะ
พลังเขาเรียกว่ามีพลัง
ว่าโกรธหรือง่วงแต่เช้าหรือว่าหรือว่าอะไรแต่เช้า
เออ
เออแต่ปรากฏว่าเป็นลุคเป็นลุคเป็นลุคโมเดล
พี่ยุ้ยตามีพลังมาก
เป็นลุกอ๋อมัน
ลุค
ใช
เออ
ต้องนิ่งๆใช่ไหม่พี่
ค่ะ
สสวยงาม
เอ้ย
ยิ้มไม่ได้เลยเหรอครับนางแบบ
มากเลย
ยิ้มได้ค่ะแต่พอดีมัน แดงไงคะก็ต้อง
ครับ
อ๋อ
แบบว่าแรงต้อง
อ๋อแรง
เผ็ดดุอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะถ้าเกิดแต่งแดงแล้วยิ้มมันก็อาจจะไม่เข้ากัน
อ๋อ
ดูหวานเกินไป
ใช่มันดูหวานมัน
เออเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าสีนี่มีส่วนสำคัญด้วยเหรอครับกับหน้า
ก็มีส่วนนะคะค่ะก็แล้วแต่คอนเซปต์ด้วยค่ะพอดีคอนเซปต์เราค่อนข้างที่จะอลังการ
เออ ครับอ่า
ค่ะเพราะว่าเครื่องประดับเรามาจากทองหล่อของ
เออ เออ
ครับ
by แฟนคลับอะค่ะ
ครับ
เออค่ะ
ค่ะแล้วก็ชุดก็แฟนคลับค่ะค่ะ
ครับ
เออโอ้เราก็เลยต้องพอเวลามีธีมชุดธีมอะไรอย่างงี้เราก็เลยต้องแบบหน้า
โอ้
attitude เราก็ต้องไปด้วย
เอ
อ
ไง
อื
เหมือนถ้าแจ็คอย่างงี้ให้เดินทำหน้าเข้มๆอย่างนั้นก็ไม่ไหวนะกลัว
ม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน่ารักดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้เออสายแบ๊ว
เดี๋ยวเราเราไล่เราไล่คุยทีเรื่องละเรื่องหน่อยละกันนะครับก่อนจะพูดถึงเรื่องที่เป็นข่าวอยู่โรคไบโพล่าตอนนี้ยังไงครับรักษาได้แล้วดีขึ้นหรือยังหรือยังไม่หายยัง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะแล้วก็
ไง ครับ
ต้องเจอคุณหมอทุกนัด
ครับ
แล้วก็ทานยังทานยาอยู่ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
อ๋อ หลายคนอาจจะไม่รู้โรคไบโพล่าคืออะไร
อย่างนี้
ก็คือเป็นโรคที่อารมณ์เนี่ยมันจะมันจะอยู่สองขั้วไบโพล่าแปลว่าสองขั้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับมันมีทั้งซึมเศร้า
แล้วก็ไฮ
สุข
สุขค่ะใช่อย่างที่ที่เคยคุยกับคุณวู้ดดี้นะคะที่
เออ ครับ
ค่ะ
แบบเวลาที่ดีใจก็จะดีใจที่สุดเลยค่ะ
อืม
อืม
สูงสุดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ที่ ไบโพล่า อีกขั้วหนึ่งก็คือขั้วลบ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าเสียใจก็จะร้องไห้เลยค่ะ
อ่า
แบบสุด
เนาะ
อ๋อขึ้น
ค่ะ
depress
สุดลง
อย่างนี้ค่ะ
depress
สุดอ๋อ
แล้วอย่างนี้เวลาโมโหก็จะสุดเหมือนกันไหมคะ
depress
โมโหก็จะสุดค่ะ
คืออารมณ์ทุกอย่างที่ออกมามันจะสุดโต่งไม่มี
อ่า
ค่ะ
อืมไม่มีตรงกลาง
ตรงกลางไม่มีความพอดี
ที่บ้านคุณมีใครเป็นไบโพล่าไหมครับ
ค่ะ
น่าจะมีนะคะ
ไม่คือ
คิดว่ามีค่ะ
ไม่พอโลกโลกนี้คือสมมติว่าถ้ามันเกิดขึ้นไม่ว่าจะโมโหดีใจหรือเศร้าเนี่ยเราคุมได้ไหม
ไม่ได้
เรารู้ตัวเราไหม
ก็ เราต้องอันนี้ต้องต้องต้องไปพบคุณหมอค่ะ
อ๋อ ต้องมีการ
ค่ะคุณหมอจะจัด
มันจะต้องทานยาคุม
ทานยาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูแลตัวเองด้วยด้วยการออกกำลังกาย
ไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ด้วยการมาดิเทคอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
คือแบบถ้ามีโอกาสก็ไปไหว้พระนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะอ๋อ
คือต้องต้องบอกว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาชีวิตของยุ้ยเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าเจออุปสรรคเยอะมาก
ค่ะ
อืม
นะเหมือนจะดีก็
อืม
ถดถอยไปอีกมันจะดีก็เอ๊ะ
อืม
นะแต่ก็เหมือนแมวเก้าชีวิต
ครับ
ค่ะ
ในความรู้สึก WOODY นะครับ
อ่า
ค่ะ
คือท้อมากๆบางทีทุกครั้งที่เราเหมือนกันจะดีแล้วมันเลี้ยวกลับยูเทิร์นกลับมาแย่เหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
มีไหม
ก็มีค่ะท้อเหมือนกันค่ะค่ะ
ครับ
แล้วกับ
แต่ผ่านมาได้ยังไง
ก็ผ่านมาผ่านมาได้ค่ะตอนนี้ก็นั่งลุ้นกันด้วยการที่แบบว่าโอเคเรามีโรคประจำตัวเ
ครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นเราจะต้องแบบว่าทานยาให้ตรงเวลาแล้วก็ไปพบคุณหมอทุกนัดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะเพื่อได้ check up เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือว่าเรามีปัญหามาเยอะแยะอย่างเงี้
ครับ
ค่ะ
ยบางทีมันมันอาจจะ เอ่อ เราเป็นโรคอยู่แล้วบางทีมันอาจจะยิ่งเครียดมันยิ่งทำให้เราแบบเตลิดเปิดเปิงไปเลยแต่ถ้าเรา
ครับ
อ๋อ
สามารถที่จะควบคุมมันได้อาการของมันได้เนี่ยเราก็สามารถอยู่ได้
ครับ
อ่าฮะ
งั้นเท่าที่ฟังเหมือนกับว่าเราจะต้องมีสติในการดูว่าเรามีปัญหาถูกไหมครับ
ค่ะ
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 ถูกไหมเราถึงจะรักษาตัวเองได้เพราะบางคนอย่างมีโรคอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีโรคไม่
อืม
ค่ะใช่
รู้ตัวตัวเองต้องกินยาไม่รู้ตัวเองต้องต้องไปหาหมอ
ครับ
อ่าฮะ
มันเลยยิ่งไปกันใหญ่แต่นี่คุณก็ต้องมีสติตลอดเวลาว่าเราเป็นโรคนะเราต้องรักษานะ
ค่ะใช่ ค่ะ
อือฮึ
ค่ะใช่
ค่ะ
อ่า
แล้วแล้วกับที่ที่มีการบอกว่าพี่ยุ้ยเนี่ยมีการเริ่มต้นใหม่สามครั้ง
ค่ะ
แล้วล่าสุดเหรอคะเกิดเหตุการณ์อะไรในชีวิตที่ทำให้ต้องเริ่มต้นใหม่
ก็ เหตุการณ์ก็คือ ก็ไม่ไม่ยื่นพี่ขอไม่เท้าความเยอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเราไม่มีที่อยู่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีที่พัก
ครับ
ค่ะ
พอดีก็ได้คุณแม่คุณแม่ซึ่งเคยไปบวช
ค่ะ
ห้าปีบวชชีบวชชีเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้แม่คุณแม่อยู่อีกอีกวัดหนึ่ง
ค่ะ
ที่สุพรรณ
อืม
อืม
ทีนี้ก็เลยเอายุ้ยเนี่ย เข้าไปบวชด้วยไป
ครับ
ครับ
อ๋อ
ไปแบบว่า ปฏิบัติธรรมแ
ค่ะ
ค่ะ
ล้วก็อยู่ที่วัด
อือฮึ
คือทำให้จิตใจเราสงบแล้วก็ทำให้ทุกๆสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ทำให้เรามีสติมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
ค่ะ
โอ
อืมแล้วตอนนั้น
้
แล้วก็
เนี่ยพี่ยุ้ยจะบอกว่าอยากจะตามหาลูกสาวที่พลัดพรากจากกันตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเจอหรือยังฮะ
ตอนนี้ได้ยินข่าวค่ะ
อ้าวได้ยินข่าวแล้ว
ค่ะ
ค่ะเขาเล่นเฟซเล่นเฟซบุ๊กค่ะ
ว่า ครับ
ค่ะ
ค่ะพี่ยุ้ยก็เคยเห็นรูปเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
พอดีทางทางฝ่ายทางพ่อเขาเนี่ยได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าเอ่อ จริงๆยุ้ยไม่ได้ search เข้าไปไม่ได้ไปโต้ตอบตอบเล่นกับลูกทีนี้
ครับ
ค่ะ
เขาได้ข่าวว่ามีคนไม่รู้มือที่สาม
ค่ะ
เข้าไปโพสต์คือคือรู้รู้ว่าเป็นเป็นลูกสาวยุ้ยอย่างเงี้ยเข้าไป
ครับ
ค่ะ
โพสต์มากๆทีนี้พ่อเขาเริ่มกัน เริ่มโทรมาหายุ้ยแล้วว่า
อ๋อ
อืม
เนี่ยทำไมเดี๋ยวเกิดเด็กเขาเป็นอะไรไปเดี๋ยวเขาคิดมากอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้แม่ก็มีเหมือนมีปัญหาอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
เขาไม่อยากให้ลูกรับทราบเรื่องอย่างนี้อะค่ะ
อ๋อคือไม่อยากให้ลูกไม่สบายใจ
อื ม
ค่ะใช่ใช่
เท่านั้นใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็เลย
ค่ะ
ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับลูกได้เลย
ค่ะโดยส่วนตัวยุ้ยแล้วยุ้ยไม่ค่อยเล่นไม่เล่นเอ่อเฟ
โซ
Facebook
ซบุ๊กอยู่แล้ว
เชียล
ครับ
ค่ะไม่ไม่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกสาวอายุเท่าไหร่อะคะพี่
ตอนนี้จะขึ้นมหนึ่งค่ะสิบสามสิบ
อ๋อสิบ
ก็
สี่ค่ะ
สามสิบสี่
โตแล้วเนาะ
อยาก
ก็เริ่มโต
อืม
เจอไหมฮะอยากเจอลูกสาวไหมฮะ
แล้ว
ก็อยากเจอค่ะ
อ่า
ตอนนี้มาเป็นครูแล้วนี่ใช่ไหมครับยัง
น้องแจ็ค
ใช่เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้พี่ยุ้ยเปิดโรงเรียนสอนเดินแบบใช่ไหมคะ
ไง
ค่ะ
ให้สอนกิฟได้ไหมะ
เปิดคลาสค่ะ
เป็นคลาสเลย
ได้ไหมคะเป็นคลาส
ค่ะ
กิฟเคยเดินแบบไหมครับกิฟเคย
ยังยัง
กิฟเคยเดินแบบค่ะแบบเสื้อผ้าเด็กแบบเสื้อผ้าสัตว์กิฟเดินได้ค่ะเพราะว่าเอ่อความสูงกิฟไซส์กิฟยังได้อยู่ค่ะพอใจนะคะทุกคน
เดินไหม เออ ไปห้างไหนก็ต้องไปงานเด็กหรืองานสัตว์
ไปห้างไหนก็เอ๊ะกิฟเดินแบบเหรอใช่
นิดนึง
เดินสอง
ค่ะ
นิดนึงเพราะ
ขาอะไร
เป็นนักเรียน
ว่า
ค่ะ
สอนดีกว่า
เราต้องให้ซูเปอร์โมเดลนะครับ
เออ
มาสอน
ที่มีค่าตัว
ค่ะ
หนู
เนี่ยตอนนั้นห้าสิบล้าน
มาเลยค่ะ
ครับผม
บาทสอนกุ๊บกิ๊บบ้าง
เราต้องเริ่มยังไงคะถ้าสมมุติว่าเดินไม่เป็นค่ะ
นี่คัม โพสอย่างนี้ค่ะคัมเอลอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คำสเอลอย่างนี้ค่ะ
นี่นะคะ
เอี้ยวตัวอย่างนี้นะคะ
คนเราที่เกิดมา
อันนี้นี่ร่วง
นี่ทำไมทุกคนขำ
มันไม่เท่ากันเลยนะ
เออเหมือนเหมือนเสาไฟฟ้ากับตอ
คะไม่ขำกิ๊บค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
หม้ออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาหน่อยเบา
ค่ะเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
แล้วก็เดิน
หน่อย
โทษนะคะ
แล้วไงต่อคะ
ขอบคุณค่ะขอโทษค่ะ
ติดไม่โทษโอเค
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เดินไปเลยค่ะจะได้ดูขาเรียวยาวไง
ได้ค่ะโอเค
ดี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 
เดินไปเลยค่ะ
สวยกิ๊บดีไป
สวยค่ะ
เหมือนเทเลอร์สวิฟเลยปะ
มีสะบัดผมด้วย
ฝรั่งอยู่ข้างหน้าสมมติฝรั่งอยู่ข้างหน้าจิกตานิดนึงฝรั่ง ฝรั่งอยู่ข้างหน้าฝรั่งมาฝรั่งสองคน กล้ามใหญ่มากกำลังจะถอดเกงกำลังจะถอดเกงแล้ว
สวยกางเกงแล้วเหรอ บ้าจริงบ้าจริงสวัสดีสวัสดีเดินเข้าไปเลย
ไอ้ไฮกิฟกิฟดูแลลูกหน่อย
อ๋อโอเคขอโทษ
ใจเย็นเย
ตอนนี้เราเป็น็
น
ฝรั่งไม่ได้เลย
พิธีกรสวย
ใจเย็นเย
เอาเมื่อกี้
เออ
็น
สวยแล้วไงตอนที่ยืนตอนนี้กับพี่เขาก็สวยแล้วเมื่อกี้พี่ยุ้ยยืนอย่างนี้ก็คือสวยแล้ว
เราเรา เจอฝรั่งยังไงเจอฝรั่งยังไงอ๋อ
เออฝรั่งโอ้โห ไหลตกเลยอะ
ไหลตกเลยอ่ะแบบใจวาบเลยอ่ะ
เออ
พี่ยุ้ยบอกไม่ได้จะเจอฝรั่งต้องนิ่งๆ
ได้ไหมคะพี่ยุ้ยเมื่อกี้หนูเดินท่า
ได้ค่ะสวย
เออ
ตรงไหนคะ
ค่ะแต่ ค้ำเอวนะคะแล้วบิดบิดนิดนึงค่ะ
ทำสเอลนะคะ บิดบิดอย่างนี้
เออ
บิดบิดมันจะได้ดูแบบ
ใช่ไหมคะ
เราจะได้ดูช่วงนี้ยาวค่ะ
อ๋อ
หน้าต้องนิ่งเลยกิฟหน้าต้องนิ่งแบบพี่ยุ้ย
นี่แค่นี้หน้ายังนิ่งไม่พอหรือไง
หน้านิ่งหน้านิ่งแล้วปรากฏว่า พอไปแคทวอล์กปุ๊บเจอฝรั่งครับอ๋อ
ฝรั่งเจอฝรั่ง
บ้าจังเดี๋ยวมาเวลาทำงานสิ อย่างนี้ได้ไหมคะได้ใช่ไหมคะพี่
เดินเก่งได้ค่ะได้ค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ยุ้ยพี่
ไหนลอง
ให้ให้ให้
พี่ค่ะ
ลองเดินอีกรอบนึง
ให้มาเล่า
นะได้เดิน
ค่ะลองเดินอีกรอบนึง
เราเล่าวิธีดีกว่า
อีกรอบ ให้พี่ยุ้ยสอนไปหนูจะเดินค่ะ
อ่ะคุณยุ้ยมาพูดถึงโรงเรียนหน่อยดีกว่า let's let's อะไรนะ
ค่ะ
let's train season หนึ่งมันคือยังไงฮะ
กลับมา กลับมา
ค่ะเอ่อ
กลับมา
พี่ยุ้ยเปิดสอนที่ไหนคะเผื่อแบบคนอยากจะไปเรียนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยังไงฮะ
ค่ะ ซีซั่นหนึ่งที่เอ่อไอดาราชเทวีค่ะเปิด
ครับ
ค่ะ
ห้าหกเอ่อสี่ห้าสี่ถึงห้าสี่ถึงหกค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สี่ถึงหกเมษายน
ค่ะ
ออกข้อความขึ้นมาแล้วและสิบเอ็ดเมษายนนี้
ค่ะ
นะครับมันมันเป็นยังไงฮะอธิบายสิครับเออ
อ๋อ จะได้คนที่ไปเรียนจะได้อะไรบ้างคะจะแบบสอนวิธีการเดินแล้วก็อะไร
อ่า
วิธีการเดินนั้นเราจะมีแบบว่ามี
อีกคะ
เอ่อพวกของพวกมาวางแล้วก็ให้
ครับ
ค่ะ
ให้เด็ก
ลองเทสดู
ดื่ม ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับลอง
อืม
ค่ะ
ดูว่าสามารถเป็นซูเปอร์โมเดลกันได้หรือเปล่า
อ๋อ
จริงๆน่าจะได้ในเรื่องของบุคลิกภาพด้วย
อืม
ใช่
นะคะ
ครับ
ใช่จริง
จริงๆผมว่าทุกคนที่สนใจอยากจะเป็นนางแบบต้องอายุเท่าไหร่ครับต้องอายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อเจ็ดถึงเจ็ดถึงสามสิบค่ะก็ได้ค่ะ
ครับอ่
ๆได้
โอ
า
อ๋อ
้
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นนางแบบแต่ว่าอาจจะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงผมแนะนำสำหรับคอร์สนี้เนี่ยคุณก็จะมีคุณยุ้ย
ค่ะ ค่ะ
รจนาเนี่ยเป็นเหมือนกับพี่เลี้ยงที่คอยดูแลแหละ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะนะครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ประสบการณ์ของเธอนั้นเยอะมากๆสอนให้น้องๆนะครับที่รักการเดินแบบ
ค่ะ อือฮึ
อ่า
หรือว่าต้องการมีบุคลิกภาพบุคลิกภาพที่ดีสวย
อ่าฮะ
นะไม่เหมือนกุ๊กกิ๊บของกุ๊กกิ๊บนี่เป็นแบบไหน
โอ้ยเบามากกุ๊กกิ๊บเดิน
อันนั้น อันนั้นไม่มีอะไรจะดีแล้วเจอฝรั่งถึงดูดีอย่างเดียว
มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงด้วยนะครับได้ทั้งน้องๆชายแล้วก็หญิง
ค่ะ
ใช
อายุแปดถึงสิบห้าปี
่
ครับ
แล้วก็สิบห้าปีขึ้นไปนะครับที่มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้
อือฮึ
อือหือ
วันที่สี่ถึงหกและสิบเอ็ดเมษายนนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เวลาเก้าโมงถึงเที่ยงและ และหรือบ่ายโมง
หรือบ่ายโมงถึงสามโมงเย็น
ถึงสามโมง
ถึงสามโมงเย็นนะ
ค่าสมัครอุ้ยไม่แพงเลย
เย็น
ครับ
คนละ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะสอบถามรายละเอียดได้ที่
เออ
ศูนย์ แปด แปด แปดหกแปด แปดสี่หกหก
ครับผม
ค่ะ
ดีมากไปไปเรียนกันเพื่อสุขภาพของบุคลิกภาพที่ดี
บุคลิกภาพที่ดี
และสุขภาพจิตที่ดีเวลาที่เราเดินแล้วเราเจอผู้ชายเราก็จะดูสวย
เดี๋ยว
สุขภาพของบุคลิกภาพเป็นคำใหม่ประจำวันนี้
ถูกต้อง
ครับผม
ไม่แล้วนะขำก็กิฟเวลาเราเจอผู้ชายด้วยนะ
เวลาที่เราเจอผู้ชายเราจะได้มีบุคลิกภาพที่ดีแล้วเราก็จะสวยเอ
โอ้ โหมีจิกหน้าด้วย
อ
แม่แม่
ถ้าเกิดว่าเวลาเจอผู้ชายแล้วทำตัวแบบนั้นนี่ถูกต้องหรือว่าผิดครับที่ที่เขาทำเมื่อกี้เนี่ย
ที่กุ๊บกิ๊บมาทำ
ก็สนุกสนุกขำๆก็โอเค
เอ
เว
ก็
อ
ลาคุณอยู่
ไม่รู้สิก็
ผู้ชายผู้ชายที่ชอบผู้หญิงขำไง
เวลาคุณอยู่ยุโรปคุณเจอฝรั่งเนี่ยคุณทำได้ยังไงคุณยุ้ย
ก็ เฉยๆค่ะ
เฉยเฉย
เฉยๆค่ะ
อย่างพี่ยุ้ยนี่น่าจะแบบว่านิ่งๆดูมีมาดมี
นิ่ง
แต่กิฟนี่ถ้าเจอฝรั่งไปไง
สง่า
ถ้าฝรั่งมากับเมีย
อุ้ย
อันนี้ก็ขำไว้ก่อน
ช่วงนี้ช่วงนี้
นะ
เอะอะเอะอะคำหน่อย
มีฝรั่งมาชอบเขาเยอะ
ใจเย็นเบาหน่อยเบาหน่อยนิด
เออ
เออนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะให้คุณยุ้ย
นึงอ่า
รจนาอยู่ต่อนะครับเพราะว่าแน่นอนวันจันทร์แบบนี้หมอวัง
หมอ
นะครับ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
วัง
อยู่กับเรานะ
ก็ตี
มาดูกันดีกว่าว่ายุ้ย รจนานี่จะเป็นแมวเก้าชีวิตจริงหรือไม่นะครับพักกันแป๊บ
ครับ
เออ
หนึ่งครับ
หมอวังโคตรแม่นถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยตอนนี้ก็อยากรู้แล้วว่าแมวเก้าชีวิตอย่างพี่ยุ้ยเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงจะพลิกแล้วจะพลิกจะพลิกอีกไหมโอ้
จริง ครับ
อืม
ตรงนี้รู้สึกเดี๋ยวก่อนรู้สึกไหมว่าแบบโซฟามันเบียดมากเลยหายใจไม่ออก
คิดว่าเป็นเพราะว่าด้านซ้ายคุณดูดีๆว่าใครนั่งอยู่
นี่โซฟาเอียงนะ
แน่เหรอ
ซ้ายไม่พอยังมีขวาอีกโอ้โห
เออ
นี่คือใครคนนี้คือใครคนนี้คือหมอวังโคตรแม่นใช่ไหมแจ๊ค
ไม่น่าใช่แล้วได้เป็นหมอวังโคตรอ้วนแล้วแหละตอนนี้ โซฟานี่ปิ่มเลยอะโซฟาคือต้องเปลี่ยนแล้วบอกก่อน
เดี๋ยวต้อนรับแขกดีๆหน่อยเฮ้ย
แจ๊คแจ๊ค
หมอวังโคตรอ้วนเลย
อย่าให้พี่
สวัสดีค่ะหมอวัง
มีพี่วังมีมีพี่ย่าคนเดียวที่เคารพเขาอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกี่ทีก็อ้วนขนาดใส่เสื้อดำดูอย่างอ้วนเลย
เฮ้ยพี่จะดีอะไรอะไร
กล้านะกล้าเมา
กิ๊บจะบอกว่าย่าเคารพ
เฮ้ยเล่นแรงนะ
รักรักหมอรักหมอ
ไม่ได้หรอกเพราะกิ๊บยังไม่เคยเห็นเบื้องหลังเวลาอยู่กับย่าสองคนในรถว่าเป็นยังไง
จริง
เออแต่
อ่ายังไง
เหรอ
จริงอย่าให้
ยังไงยังไง
ไม่ก็ดูดูคนอื่นเขาแม่นเกินไปจนไม่มีใครเขาเคารพแล้วไง
พูด เขา เขาทำผมไข้ขึ้นมาแล้วค่ะธัญญาเนี่ย
เออ เอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าเรื่องเลย
เออ
มาเลย
เออ
ดูดวงให้พี่ยุ้ยหน่อยพวกเราอยาก
เอาดีมาก
กรุณาให้เกียรติคุณยุ้ยนิดนึง
รู้
จริง
นะฮะมา
พี่ยุ้ยอาจจะงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่
เป็นแมวเก้าชีวิตอะไรยังไง
เราคิดดูเดี๋ยวเอาคนหุ่นดีมาอยู่ใกล้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ยุ้ยยังโอเคอยู่นะครับโอเคครับได้
ค่ะ
พี่ยุ้ยอยากรู้ไงพี่ยุ้ยกำลังตั้งจิตอยู่จะได้รู้ว่า
ครับผม
อ่ะอันนี้อันนี้คำถามแรกว่าอะไรนะ
เออ
เราให้คุณยุ้ยสับหน่อยไหม
ว่าพี่ยุ้ย
อ่าให้พี่ยุ้ย
นี่
อ่า
สับ
พี่ยุ้ย
คุณยุ้ยลองสับดูนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
มือไหนก็ได้กี่ครั้งก็ได้ค่ะถ้า
แล้วแล้วแล้ว
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยอันนี้แม่น
ตามอายุเราไม่รอนะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้ข้างล่าง
จริงนะ
อันนี้แม่นมาก
พี่ยุ้ยอันนี้แม่นจริงๆนะนี่บอก
ได้หมดได้หมด
อันนี้คำถามว่าพี่ยุ้ยจะเป็นแมวเก้าชีวิตใช่หรือไม่ใช่ไหม
ก่อนนะ แม่
อืม
จะพลิกอีกไหมชีวิตจะเป็นยังไงจะ
ใช่ไหมคำถามนี้นะโอเค
ได้
รุ่งไหมทุกอย่าง
ถ้าสับพี่ยุ้ยนี่บ่งบอกแล้วว่าเคยแน่เลยเป็นเจ้าเนี่ย
เขาใช้สมาธิ
เคยไหมเคยไหม
เคยไหมพี่ยุ้ยเคยไหม
อยู่
ค่ะ
ไปเล่นไพ่ไหมเล่นป๊อก
เคยเป็นเจ้าไหม
ไม่ไม่เคยค่ะเล่น
ไม่เคย
อ๋อ
ไม่เป็น
ไม่เคย
ไม่เคยโอเคดี
อ๋อไม่เคย
ไม่เคย
ดีดีครับ
เขาใช้
ใครก็จะ
สับคล่องมาก
สมาธิอยู
เออใครก็จะเหมือน
่
เออ
แกแจ็ค อ่าโอเค
ตัดเลยนะคะ
น่ารักจริงๆพี่ยุ้ยเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
เออ
ค่ะ
พอแล้วค่ะ
ดวงเราอย่าไปตัดมันเลย
แต่แต่พี่
อ่าใจเย็น
มา
ยุ้ยรู้ใช่ไหมว่ามารายการเราสามารถยิ้มได้นะพี่ยุ้ยนะโอเค
<laughs>
กลัวว่าไม่รู้
ไม่เดี๋ยวพี่ยุ้ยรู้ดวงพี่ยุ้ยก็จะรู้
เออ
อ่ะถาม
เอาสิเปิดสิอยาก
นี่ไงเป็นแมวเก้าชีวิต
อ่ะ
บอกอะไรก็เปิดเลย
เอาเหรอ อ่ะดูเลย
เปิดเลย
ดูเร็ว
ดูเลยดูดูพื้นคุณยุ้ยก่อนปุ๊บ นี่ ภาพแบบนี้เนี่ยนะคะ คือลักษณะภาพแบบนี้หมายถึงว่าเป็นคนที่มีอดีต
อืม
อ๋อทุกคนมีอดีตมะ
ที่ที่ค่อนข้าง
พูดอะไรให้มันตรงหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่าโอเคโอเค
อันนี้พื้นหลัง
พื้น
เออ
อ่า
หลัง
คืออดีตเขาเนี่ยเป็นอดีตที่มีความเจ็บปวดเป็นอดีตที่ถ้าพูดอย่างเงี้ยพูดตรงคือเป็นคนที่มีกรรมเก่าเลย
อ๋อ โอ
อ
อืม
ื
้
ม
เออเป็นอดีตที่ผ่านมาคือเป็นสิ่งที่เราเคยทำร้ายคนอื่นไว้ชีวิตเราเลยถูกทำร้าย
แล้วแก้ได้ไหมแก้ได้ไหมคะ
ต่อ
ตอนนี้มีปัญหาเรื่องระบบความคิดอย่างแรง
อืม
อืม
อ๋อ เออจริงจริง
กล้องไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค
แล้วกล้องกล้องสองกล้องสองกล้อง
โอเค
โอเค
สอง
ห้องสองห้องสอง
โอเค
คุณยุ้ยเนี่ย
นะคะ ตอนนี้มีระบบปัญหาระบบเรื่องความคิด
ต่อต่อ
อ่า
อ่ะ
เนี่ย
ต่อ
ค่ะ
คิดมากเหรอคะ
ย้ำคิดย้ำทำ
พี่เดี๋ยวนะพี่พี่วางอย่างเงี้ยมีกรรมเก่าแล้วมีวิธีแก้ไหมคะเหมือนอาจจะสวดมนต์ทำบุญ
ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันแก้ได้ไหม
กรรมไม่มีการแก้ได้
อืม
มีแต่ทำบุญเพิ่ม
แต่ทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูจิตใจไม่ให้จิตตกได้ทำได้แค่นี้
กรรมต้องแก้จากการกระทำและกิริยาบวก
อืม
verb to be
โอ้ย
ไม่
ไปกินสายไหมต่อป่ะ
แค่แค่เปลี่ยนความคิดกรรมก็แก้แล้วอ่ะ
ใช่
อ๋อ
ต่อครับ
ถูก
ใช่
ต่อครับ
อ่ะดูตอนนี้มีปัญหาเรื่องความคิดนะฟึบ เห็นป่ะคนที่มีบาดแผลคืออดีตเขามีความเจ็บปวดมีความล้มเหลว
เฮ้ยขึ้นแบบนี้ตลอดเลยอะ
อืม
แสดงว่าพื้นฐานคุณยุ้ยมีเรื่องที่แบบสุดๆอะเยอะ
ผมขอถามตรงนี้เลย
อืม
เขาเป็นคนเก็บความลับ
ครับ
อันนี้ต้องถามจริงสำหรับพี่ยุ้ยหลังจากวันนี้ไปเนี่ยมีต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
อืม
อืม
จากวันนี้เลยนะ
จากวัน
อืม
ป๊อก
นี้เลย
สิ่งที่ต้องระวังก็คือการแข่งขันที่น่ากลัวณเวลานี้บอกเลยถ้าเกิดว่าคุณยุ้ยคิดจะทำอะไรหรือกำลังจะเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
คุณต้องสู้อย่างสุดตัวเลยแล้วสู้อย่างสุดชีวิตเลยได้คือได้ถ้าไม่ได้จงยอมรับเลย
อืม
ระวังพี่ยุ้ย
เพราะ
อืม
ตกนะตาเริ่มโกรธแล้วนะ
ว่าดวงเขาเนี่ยสุดคือสุดอุ้ย
อืม
ไม่ใช่เป็นลุกเป็นลุกเป็นลุกเป็น
อ๋อเป็นลูก
อ๋อคือให้
ลุกเออ
คือ
ให้ทำให้สุดสุด
พูดดีๆนะบอกก่อนนะ
ต้องสุด
สุดใจสู้สุดใจ
แล้วแล้วมีโอกาสจะเข้ามาในวงการบันเทิงได้ไหมคะ
อีกไหม
อ่ะถามงี้เลย
ไหม
คุณยุ้ยจะกลับมาเกิดในวงการบันเทิงไหม
อืม
อ่า
เออ
อ่ะ
อืม
อ่าตรงตรง
ถ้าคุณยุ้ยกลับมาเกิดให้ไพ่เป็นไพ่แบบสว่างสว่างเลย
อ่า
อ่าสว่างสว่างเปิดไฟดิ
ดูดีๆถ้าไม่ดีก็ให้ dark จะต่อยตาแตก
ดู
ปึ๊บดี
อ้า
เฮ้ย
ให้ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
ไหน เป็นรูปอะไร
ดี
เออ
เป็นรูปอะไร
ทุกคนมีกำลังใจให้ยังไงก็ต้องดี
ขี่ม้า
อ๋อขี่ม้า
บอกอย่างเดียวเห็นไหมว่าให้ลุยเนี่ย
เออต้องทำให้เต็ม
เออ
ถ้าลุยแล้วคุณผ่านแต่ถามว่าถ้าพูดถึงชื่อเสียงจากคุณยุ้ย
ที่
รจนาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เคยโด่งดังมีชื่อเสียงบอกเลยนะวันนี้คุณทำได้ห้าสิบเก่งโคตรๆแล้ว
อืม
อืม
อืมจะเจอลูกไหม
เอออันนี้แหละ
อ่ะ
เอออันนี้ก็อยาก
อันนี้แหละ
จะได้เจอลูกไหม
รู้
จะเจอลูกไหม
ลูกใน Facebook เนี่ย
ไม่เจอ
ไม่
เจ
ไม่
เจอ
อยากมาก
เจอ
ครับ
อืม
ยากมากโอกาสที่จะเจอน้อยมากคือสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรื่องสุขภาพล่ะ
อ่ะสุขภาพ
เขาจะหายดีไหมหรือว่าจะกำเริบอีกหรือเปล่า
อืม สุขภาพ
สุขภาพเป็นยังไง
อยู่ระหว่างการรักษาการแก้ไข
ครับ
เอ้ยมาดู
ซ่อมแซม
นี่นี่คือเราเราจะไม่ให้พี่ยุ้ยถามเองเลยใช่ไหม
ภาพดิ
ไม่มีสิทธิ์
พี่อะ
พวกเรานี่ยุ่งเรื่องเขาหมด
อยู่ในอยู่
เออ
เลยนะ
ในกำมือ
อ่ะ
แล้วรายการ
พวก
ต่อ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 แล้วอ่ากับกับบี้เค
เราอะ รายการเราเป็นแบบนี้
พี เอ็น มันยังไงครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับยุ้ยไม่เกี่ยว
ถามนี่ พี่ยุ้ยจะยิ้มเมื่อไหร่
เออ
สรุปจะเอา
อ่ะดู
พี่พี่ยุ้ยอยากมีมีอะไรถามเองมั้ง
ไงต่อ
พี่ยุ้ย
ไหมคะ
งานพี่ยุ้ยจะเป็นยังไงมั้ง
โอเค
เออ
งานคุณยุ้ยเอ้ยพูดได้แล้ว
พูดอะไร
ปึ๊บ ตอนนี้มันเริ่มมีความหวังตอนนี้มันกำลังจะเริ่มต้น
ครับ
อ่าฮะ
เนี่ยเห็นปะมันเป็นเรื่องการเริ่มต้น
เราเราเจาะจงไปเลยไหมคะพี่ยุ้ยว่าโรงเรียนเดินสอนเดินแบบจะเป็นยังไง
เออจะ work
ค่ะ
ดี
ไหม
มีชื่อยังชื่อยังมีชื่อยังคะ
ไหมคะ
ก็
โรงเรียนสอนเดินแบบ
ยังยังไม่ได้ตั้งชื่อค่ะ
ใช้ชื่อพี่ยุ้ยเอง
อ่ะ ถ้าคุณยุ้ยจะมาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับโรงเรียนสอนเดินแบบรอดไหมถามแค่นี้เลย
ค่ะ
โอ้ยนี่นี่โอ้
อ่ะ
รอดไหม
โห
รอดไหม
ไอ้แจ็คเนี่ยรอดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋อ อืม ถ้าถามว่ารอดไหมบอกเลยตอนนี้นะนาทีนี้นะ
ค่ะ
สูงสุดได้ดีก็แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ครับ
แต่ต้องทำให้เต็มที่ทำให้สุดๆไปเลย
บอกเลย ใช่เพราะว่ายังมีคนไม่เชื่อมั่นเยอะ
อืม
อืม
ภูภาพเด็กคือมีคนแบบแอบดูอยู่
อืม
อืม
คือขอดูก่อนเพื่อความแน่ใจ
อ่า
อืม
สุดท้ายแล้ว
แล้ว ที่สุดแล้วอะถ้าทำต่อไปเนี่ย
ครับ
ทำได้แต่อย่างที่บอกเห็นไหมย้อนไปที่ไพ่ใบแรกคือการแข่งขันที่น่ากลัว
โอ
อืม
เพราะนั้นคุณต้องสู้อย่างสุดนะ
้ สู้ๆนะคะ
คือถ้าเตะฟุตบอลไม่ได้ก็ไปผ่าเข่าก่อน
ยุ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกัน
ยุ้ยสู้ไหม
อ๋อ
สู้
เดี๋ยวก่อน
ไม่
ไหม
มั่วอย่ามั่ว
สู้ ยุ้ยบอกว่าสู้
โซ่พี่ต้องสู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สู้นะคลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะเอ้า
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
เอาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด